โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะฮะคืนนี้เราลงงานกอขอนะครับเป็นข้าวของพี่ท็อปนะฮะ ก็เดี๋ยวจ่าบอมแวะมาช่วยพี่โอนะครับพี่พรตัวเดินพัง แต่ไม่ได้ทำคลิปนะช่วยพี่พรรื้อจนเสร็จแล้วดูมือดิ เละไปหมดเลยเนี่ย แล้วก็รีบมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะฮะเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านเป็นทุ่งหลังบ้านเองนะครับ เอาละครับเพื่อนเดี๋ยวขึ้นรถพี่โอกัน โอ้โหไม่ทันซะแล้วโอเลี้ยวไปแล้ว อืม อ้าวแหมใจดี เฮ้ย โอ้ จะเป็นเกวียนแล้วเนี่ย ยังไม่เปียกนะครับเพื่อนๆนี่ เม็ดยังใสกุ้งกิ้งฟุ้งฟิ้งอยู่ อ่าให้กล้องโฟกัสก่อน ได้อยู่ไม่เปียกครับ เป็นข้าวนาดำนะฮะ นู่นนะครับจ่าบอมมาแล้วนู่นริบๆนะครับเพื่อนๆ ก็เราจะเกี่ยวกอขอมั่งมะลิบ้างอะไรเงี้ยปนกันไปข้าวนี่ระดับใกล้เคียงไร่ละเกวียนเลยนะดูดิ แน่นมากนะฮะ โอ้รถพี่พรน็อตล็อกเฟืองตัวใหญ่ขาด
ใช้เปลือกอะไรวะ
แล้วไปขัด เฟืองตัวเดินนะเด้ห้องเกียร์เด้สิบสองเด้ แล้วทีเนี้ยไปขัด เฟืองบินไปเลย แต่ไม่เท่าไหร่อะ ลูกปืนไม่ได้แตกไม่ได้อะไร ครับโอ้จะให้ โอ้บอกวันนี้เหมาคนเดียวเลย
สามไร่แปดอันอะเมื่อกี้
<laughs>
ยาวลิบอะ
สามไร่แปดอันเออเอาซะมั่งฮะ โอ้โหระดับละอองไปเรื่อยๆขอขอ เดี๋ยวจ่าบอมมาแล้วตลงไปรับจ่าบอมมาแล้วครับ ว้า มาครับมาวิ่งมาถ้าไม่ทัน โอ้คันไม่ได้ว่าพกหน้ามา ข้าวนาปีแบบนี้นะเพื่อนๆทำงานมันดิ สนุกดิ มันท้าทายมันได้แข่งกับเวลาได้แข่งกับตัวเองไงไม่รู้บอกไม่ถูก คือรถเป็นไรเราต้องพร้อมเสมอเลยอะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่พร้อมคนอื่นเสียบอะ ว้าว โอ้เบลเลอเลย ไปให้จะบอมไปเกี่ยว ครับ ว่ารอกันค่ำมืดดึกดื่นกันเลยทีเดียว ไป และเรือภาพพวกหน้ามาคันกระจายไปเมื่อได้หลายวะบอม
ขอซื้อเบียร์เนี่ยโอ้ย
อะไรพี่
ต้องให้มันลากข้าวตอนค่ำทุกทีเลยชอบตอนค่ำมืด
โอ้ดีแล้ว เย็นสบายตอนค่ำ
เอาเองนะพี่
เหลือแค่นี้ต้องตั้งนะ พี่พรน็อตขาดบอมน็อตล็อกเฟืองตัวใหญ่ขาดประคบ เฟืองบินเลย ฝันหล่อเลย
น็อตไหน
น็อต
น็อตใหญ่
เออน็อตนั่นน่ะ
น็อตเบอร์ยี่ยี่สิบกว่า
เออนั่นแหละ
น็อตยี่สี่เลย
งามไส้เลยเปลี่ยนดิ มาเพื่อนตอนนี้เราอยู่บนรถคันจ่าบอมนะนั่นขับเกี่ยว ลงมาได้สักระยะนึงแล้วข้าวเดี๋ยวมาแล้วข่าวดีเนี่ยบอก เนี่ยเกี่ยวคืนเนี่ยไม่เคยมีน้ำค้างเลยเนี่ย แล้วนะครับ เนี่ย เนี่ยเพื่อนๆดูดิขอขอด้วยซ้ำไปเนี่ยน้ำค้างไม่มีไปลองบึก
พี่วีวันนี้ชิบหายขี่ข้าวพังเลย
<laughs> แต่อย่างว่าชาวบ้านเขาก็ไม่อยากจะเกี่ยวข้ามมาเนาะบางทีเอาไม่ทันถ้ารถเอาไม่ทันก็ต้องรอแหละ เพราะว่า ค่ำก็ไม่เกี่ยวกันแล้วอ่ะ แล้วมันข่าวนะไปอ่ะแล้วใครจะไปทำทันนะสิบคันก็เอาไม่ทันนะบอกเลยเนี่ยเปียกแน่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ของพี่วีไม่มีลม มีแต่เรียก
ฮะ อืม ก็ขอบคุณชาวนาที่เข้าใจนะครับสำหรับบางเจ้าบางทีรถเอาไม่ทันจริงๆก็ต้องโอ้โห ช่วยๆกันหน่อยรถก็เต็มที่แล้ว เนี่ยผมรถเสียกันเนี่ยค่ำมืดดึกดื่นนะก็ต้องพร้อมเพื่อที่จะแบบเอางานให้ได้เนาะ อ๋อนี่อันนี้งานหนึ่ง
นี่นี่
เปียกผมก็ไม่เกี่ยวให้หรอกครับถ้าถึงกับ
รถขี่ยางข้ามได้รถไฟต้องข้ามได้
เปียกแฉะแบะน้ำค้างรู้ว่าเปียกมันออกเยอะนะเราทำนาผมทำนารู้ผมรู้ผมอยู่รถรู้ว่าทำยังไงจะเกี่ยวดีไม่ดีเกี่ยวเสียหายไหมอะไรไหมเรารู้ไง
ผมการก่อนไหมพี่ข้าคณะอ่าได้ได้
เราไม่ได้บี้งาน อะไรสักขนาดนั้น ก็คือแบบเอาพอควรพอ บางทีเกี่ยวไปอ่ะ บางเจ้าใจถึงเกินอ่ะ เปียกแฉะแบะจนเราต้องแบบว่า พอมั้งลุงอย่าเกี่ยวเลยอะไรเงี้ยเออเราอธิบายเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าขี้เกียจนะแต่คือ คือมันไม่ดีแล้วอ่ะมันเสียหายอ่ะ ข้าวต้นสั้นแต่รวงดีมากครับบอม
อะไรนะพี่
ไม่เหมือนสี่หนึ่งอะ
พี่วีอ่ะที่บอกอ่ะแปดสาม
พี่วีอะเหรอแปดสามเจ๊งเลย
ดีดีจังแต่เจ๊
ดีไหม
ข้าวที่นั่นอ่ะแต่
อืม
ไม่ดีตรงที่ว่า
อ๋อผู้หมดไปแล้ว แหมจะให้ดูผู้งานวัดซะหน่อยเพื่อน
เลยลุงเดียว
เห็นบ้างเพื่อนเห็นแสงมานู่นเลยรีบโอ้เป็นไงโอ้โหเกี่ยวข้าวไปก็มีผู้ให้ดูเหมือนกันนะครับเนี่ยเป็นไงโอ้โห เปิดงานวันนี้เขามีงานแล้ววัดผ่าน เททองหล่อพระเพื่อนๆเป็นไงโอ้โหเป็นไงเกี่ยวข้าวไปมีผู้ให้ดูอะครับ เป็นไงวิบวับกันเลยทีเดียวเชียวเอ้าโอ้โห ระเบิดอย่างกับภูเขาไฟ เมื่อกี้ที่หายไปไม่ใช่หมดนะ แวะเติมลูก <laughs> อ่ะโอเทข้าวอยู่เฮ้ยบอมหมาหมาตะครุบหนูเว้ยเพื่อนโอ้มือเละเลย
อ่าโอไม่เทนานจังว่าข้าวอ่ะ
โอ้แมงกระเบื้องเต็มเลยเพื่อนเลยตัวดำๆอ่ะ เวลาถึงว่าทำไมเขาถึงยอมเกี่ยว เดี๋ยวให้กล้องโฟกัสอ่ะโอ้โห ตัวร้ายเลย กิน เหม็นเปรี้ยวเลยอ่ะ กินคล้ายๆแมงดาเลยอ่ะแมงกะแท้อ่ะ
เป็นไงเป็นไง
หนังหนาเลย
โอ้ หลุดไปดูก็นั้นบูดเลยล่ะ
ประมาณ
ไปดูก็นั้น
สองล้านแปดแสนตัวได้อ่ะในอุ้มอ่ะ
เอาก็ของแกตาสันเลยไง
<laughs> อืม ไปแล้วไปโอเทข้าวเสร็จลงมาช่วยแล้วเกี่ยวอันนี้นะ เราก็จะโผล่แล้วนะครับ ทั้งคันแม่แก่มีไฟอยู่ประมาณห้าดวง <laughs> มีบางคนบอกเม้นบอกไฟหลังเจ็บกว่าไฟหน้าอีกว่ากันเอ้ยมันคือประสบการณ์อ่าเขาใช้ความรู้สึกคันนั้นน่ะเพื่อนๆ
อันนี้สายตาไม่ดีอย่าง
ใช่
ใส่ไฟก่อน
ไฟไฟไฟเกี่ยวเนี่ยปีใส่กับพวกไฟช็อตทั้งคันเนี่ยเอาไฟส่องกบดวงเดียวเนี่ยผมใส่ขับเกี่ยวมาเนี่ย <laughs> อย่างฮะ ไฟช็อตอ่ะ จะติดเครื่องทีต้องคีบแบตติดอ่ะ ไม่งั้นช็อตหมดอ่ะ
คันนี้ชอบร้านอาหาร
อันนี้ชอบละ
เน้นไฟเยอะหน่อย
เออโอ้โหติดเกี่ยวหน่อยเดี๋ยวเกี่ยวเหอะ แมงอีเบื้องเต็มหมดเนี่ยตัวดำๆเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยบานอีจีเลยเนี่ยโอ้โห
ไม่โมยังไม่โมยังไม่โม
ยังยังยัง
ได้อีกได้อีก
เอ้
เอ๊ะโมแล้วโมแล้ว
ย <laughs> โอ้จอดดูข้าวโหว่าว่ากัน นี่ดูโผล่ดูข้าวไหลเปล่าดีกว่า <laughs> เอ้ยลงเว้ย <laughs> ลงดูตะแกรงเอ้ย เอ้ย
โอ้นวดนวดนวด
ลาย อ๋อหนวดหนวดเขาดัดหนวดเขาเขาดัดหนวดเขาแหมลายพี่โอลาย โอ้เราเต็มพิกัดเลยนะบอม
โอ้ยร้อนนี่ก็เทแล้ว
โอ้บอก ทุกทีเลยเนี่ยมาก่อนกลับที่หลังตลอดเลย
ไม่ได้พี่ลูกติดงานพี่มาแล้วพี่จะไปให้สุด
<laughs> โอ้ ไม่เปียก ดูแล้วลักษณะคล้ายๆกขอสี่หนึ่ง
ไม่รู้อ่ะไปวันแรกต้องมีไก่ใต้น้ำกินนะ
เออนี่แต่ดาวนะ
เฮ้ยไก่มะกรูดไก่มะกรูด
โอ้ เออไก่แบบมันกูดแน่นอนอยู่แล้วนะดาวอ่ะจัดให้เราอยู่แล้ว
พี่ยิ้มหวานต้องใส่ไปนักปีแล้วไม่มาเลย
ไปยิ้มมานะอยู่เดี๋ยวไปไปมัธยมไม่ยิ้มอ่ะ
โอ้น่ะ
โอ้เต็มอุ้มแหละเทเลยนะนั่น ครับ มาเดี๋ยวคันนี้เราเทแล้วเพื่อนๆเต็มเต็มจัด โอ้ ไฟหน้ามีประมาณสามดวง <laughs> เออมาโอ้ ไหลอยู่มาซิ่งใหญ่แล้วไม่แก่เราเอ้า จัดไป มาก่อนมันก็ต้องเก่ากับเขาดิเออ มา ทีเด็ดครับคันนี้เห็นแก่ๆนี่ทำงานทั้งวันแล้วเนี่ย เอาไปลุย
ไปโชคขอเทโรยตามร้านเลย
เออแจ๋วเลย ไปโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็ไปขึ้นเทรลเลอร์กันเนาะ จบงานครับวันนี้สบายสบายไป มาเพื่อนๆสองร้อยสุดท้ายครับผม กลับไม่แก่ของเราฮะวันนี้โอ้โห วีโอหมดอย่างเดียวครับ โอ้โหหัวสับเด้ง เอาจะไป เดี๋ยวไปเกี่ยวไฮยีน่าเขานะ ว้า เด็กคนนี้มันคล่องจริงเออ มาจัด สงสัยมีนัดตีบอสในในโซเชียล โอ้ชอบเล่นเกมเขาชอบเล่นเกม เอ้ย ไปโอเคเมื่อเดี๋ยวขึ้นเทรลเลอร์กัน เอออันนี้ขอโทษก่อนนะนะบางทีมีคำพูดคำจาอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันไม่ดีออกไปแล้วก็ขอโทษเพื่อนๆเด้อสีสันครับ entertain ไปเดี๋ยวขึ้นเทรลเลอร์กัน อ่ะโอเคครับเพื่อนจบฮะนั่นเป็นคนขึ้นครับจ่าบอมเป็นคนบอก ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ เวลานี้ก็ใกล้ๆสี่ทุ่มเลยนะครับเพื่อนพอครับเลิกครับเปียกแล้ว สมควรแก่เวลาพอแล้วถือว่าเขาช่วยเราเราช่วยเขา เกื้อกูลกันไปครับ เปียกมากเราก็ไม่เกี่ยวฮะเสียหายเยอะแล้วก็พอเอาพอประมาณเพื่อนก็ดีกว่าเข้าบ้านหกโมงเย็นหนึ่งทุ่มอะเนาะ ใช่ไหมล่ะ เออประมาณนี้ นี่แหละครับการทำงานของชาวลูกเกี่ยวเรานะก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆอาชีพเดียวกันนะครับ มีทุกข์บ้างสนุกบ้างเสียบ้างพังบ้างเนี่ยมันคือมนต์เสน่ห์ของอาชีพนี้ แต่สุดท้ายพวกเราก็มีความสุข ได้ กิน เบียร์กับเพื่อนๆทำนู่นทำนี่กินกันได้นอนกลางไร่กลางนามันคือ มนต์เสน่ห์ของชีวิตแบบหนึ่งไปแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีครับ